สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา mdsoft นะคะ วันนี้จะมาแนะนำตัวระบบ ERP ค่ะ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่าระบบ ERP มาบ้างแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมคะ ในปัจจุบันนะคะ ธุรกิจเนี่ยก็มีมากมายหลายเจ้า อาจจะมีเจ้าที่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าเริ่มต้นมานานหลายปีแล้วนะคะ แต่ธุรกิจเหล่านี้ก็ล้วนที่จะต้องมีระบบเอกสาร และการทำงานที่เกี่ยวข้องกับหลายส่วนหลายฝ่ายค่ะ ซึ่งก็ต้องประยุกต์และนำระบบ ERP มาใช้งานกันมากขึ้น แล้วทีนี้เรามาดูกันว่า ERP มันคืออะไรล่ะ ตัวนี้นะคะ ERP เนี่ยย่อมาจาก Enterprise Resource Planning ค่ะ เป็นระบบซอฟต์แวร์หรือที่เรียกว่าโปรแกรมที่พัฒนามาเพื่อช่วยการบริหารจัดการทรัพยากรทางธุรกิจค่ะ เพื่อช่วยลดปัญหาทางด้านต่างๆในองค์กร ซึ่งระบบ ERP เนี่ยก็จะเป็นเหมือนโปรแกรมใหญ่ที่รวบรวมการทำงานของโปรแกรมทางด้านต่างๆ มาไว้ในที่เดียวนะคะ รวมในระบบที่เรียกว่า ERP ค่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่า ERP คืออะไร ถัดมาลองมาดูโมดูลพื้นฐานใน ERP กันค่ะ คุณสมบัติหรือว่าโมดูลพื้นฐานของ ERP นะคะ ก็จะเป็นโมดูลพื้นฐานที่ใช้ในการทำงานค่ะ เช่น ด้านการขาย บัญชี HR หรือว่าฝ่ายผลิตนะคะ เราลองมาดูกันไปทีละข้อค่ะ โมดูลด้านการจัดซื้อนะคะ ก็จะเริ่มจากระบบ ERP เนี่ยเข้ามาช่วยปรับปรุงนะคะ ความรวดเร็วและคุณภาพในการจัดหาสินค้าและบริการ สามารถกำหนดเงื่อนไขการสั่งซื้อซ้ำได้อัตโนมัติด้วยค่ะ เช่น การตั้งรอบการสั่งซื้อ หรือการกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำของสินค้า นอกจากนี้ยังสามารถออกใบเสนอราคาเพียงครั้งเดียว และส่งหาซัพพลายเออร์ในหลายๆรายพร้อมกันได้เช่นกันค่ะ เพื่อทำการเปรียบเทียบราคาก่อนอนุมัติซื้อ และยังมีการเก็บประวัติการสั่งซื้อช่วยให้การเจรจาต่อรองมีข้อมูลสนับสนุนที่แม่นยำมากขึ้นด้วยค่ะ ถัดมาเป็นโมดูลงานขายค่ะ ในส่วนของงานขายเนี่ย ตัวระบบก็จะช่วยในการบันทึกและจัดการข้อมูลลูกค้านะคะ ซึ่งสามารถดูประวัติการซื้อเพื่อเปรียบเทียบราคาและออกใบเสนอราคาได้อย่างรวดเร็วค่ะ นอกจากนี้ก็สามารถช่วยวางแผนการตลาดได้ค่ะ เช่นการจัดโปรหรือส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้าที่เหมาะสม และสามารถคาดการณ์ยอดขายล่วงหน้าได้จากข้อมูลที่บันทึกไว้ในระบบ ทำให้ทีมขายเนี่ยตัดสินใจได้แม่นยำมากขึ้นค่ะ ถัดมาเป็นโมดูลบัญชีและการเงินค่ะ ด้านโมดูลบัญชีและการเงินเนี่ย ระบบ ERP เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยลดความผิดพลาดจากการทำบัญชีซ้ำซ้อนนะคะ ทำให้ข้อมูลการเงินเนี่ยมีความถูกต้องมากขึ้น เพราะว่าเชื่อมโยงกับการซื้อการขายและการผลิตแบบอัตโนมัติเลยค่ะ ทางด้านผู้บริหารเนี่ยก็สามารถดูรายงานทางการเงินได้แบบเรียลไทม์ทันทีเช่นกันค่ะ เช่นจะดูในข้อมูลของกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสด หนี้ค้างชำระหรือรายงานภาษีเพื่อใช้วางแผนธุรกิจต่อไปก็สามารถทำได้ค่ะ ถัดมาเป็นโมดูล HR ค่ะ ในฝั่งของ HR หรือ Human Resource เนี่ย จะช่วยจัดเก็บข้อมูลพนักงานทั้งหมดค่ะ เช่น ประวัติการทำงาน การอบรม ทักษะเฉพาะด้านนะคะของแต่ละบุคคล รวมถึงการประเมินผลงานนะคะ แล้วก็การบันทึกการทำงานล่วงเวลาได้ด้วย นอกจากนี้ค่ะก็ยังสามารถเชื่อมกับระบบ Payroll นะคะ เพื่อคำนวณเงินเดือนอัตโนมัติ จัดการสิทธิสวัสดิการหรือวันลาพักร้อนได้เช่นกันค่ะ รวมถึงช่วยผู้บริหารเนี่ยติดตามอัตราการเข้าออกของพนักงานได้อย่างมีระบบค่ะ ถัดมาเป็นโมดูลการผลิตนะคะ ด้านการผลิตเนี่ยระบบ ERP ก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการวางแผนการผลิตตั้งแต่การผูกสูตรบอมนะคะ การตัดเบิกวัตถุดิบอัตโนมัติ ไปจนถึงการคำนวณต้นทุนการผลิตจริงค่ะ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับแผนการขายนะคะ เพื่อที่จะปรับกำลังการผลิตให้สอดคล้องกับคำสั่งซื้อได้ค่ะ ก็จะช่วยลดปัญหาสินค้าขาดสต็อก หรือว่าผลิตเกินความจำเป็นได้ค่ะ ถัดมาที่โมดูลสินค้านะคะ โมดูลสินค้าเนี่ยตัวระบบ ERP อะค่ะ ก็จะเข้ามาช่วยในด้านข้อมูลสต็อกค่ะ จะช่วยจัดการข้อมูลให้ถูกต้องอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณสินค้า สถานที่เก็บ หรือว่าสถานะของสินค้านะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยค้นหาสินค้าได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตรวจสอบได้ทันทีค่ะ นอกจากนี้ยังรองรับการสแกนบาร์โค้ดนะคะ หรือว่า QR code ก็ได้เช่นกันสำหรับการเบิกจ่ายสินค้าทำให้ลดปัญหาของหายหรือสต็อกไม่ตรงนะคะ และช่วยให้ผู้บริหารเนี่ยได้เห็นภาพรวมการเคลื่อนไหวของสินค้าได้ชัดเจนด้วยค่ะ เมื่อเรารู้จักระบบ ERP กันเบื้องต้นแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วทำไมเราต้องใช้ระบบ ERP ล่ะ แล้ว ERP เนี่ยมันดียังไงนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการช่วยให้องค์กรนะคะ สามารถรวบรวม และก็บริหารจัดการข้อมูลทุกระบบภายในองค์กรได้อย่างเป็นระบบเดียวแล้วก็มีรูปแบบค่ะทำให้มีการจัดการทรัพยากรทั้งหมดในธุรกิจเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ครบถ้วนนะคะ ถัดมาจะเป็นเรื่องของการที่ลดการทำงานซ้ำซ้อนนะคะ และการใช้เวลาในการปรับปรุงข้อมูลที่ผิดพลาดทำให้เราเนี่ยสามารถเฝ้าระวังและควบคุมการดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลลูกค้าและการติดต่อนะคะ ERP เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยพัฒนาธุรกิจและบริการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ ถัดมานะคะ ระบบ ERP เนี่ยก็จะมีการรวบรวมข้อมูลจากระบบทั้งหมดภายในองค์กรนะคะ เช่น ข้อมูลการขายที่มีการอัปเดตไปยังคลังสินค้าและบัญชีอัตโนมัตินะคะทำให้ผู้บริหารเนี่ยมีข้อมูลที่ถูกต้องแบบเรียลไทม์เลยนะคะ แล้วก็มีข้อมูลเพียงพอที่จะช่วยในการตัดสินใจทางธุรกิจได้ค่ะ ซึ่งผู้บริหารเนี่ยก็สามารถดูข้อมูลผ่าน Exclusive Dashboard นะคะ เพื่อติดตาม KPI ต้นทุน และยอดขายโดยไม่ต้องรอรายงานจากหลายฝ่ายเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นเรื่องของการช่วยปรับปรุงกระบวนการขายภายในองค์กรค่ะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และทำให้การทำงานทั้งหมดเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ เมื่อสักครู่เราก็รู้ข้อดีของระบบ ERP กันไปแล้วนะคะ ถัดมาลองมาดูว่าแล้วธุรกิจประเภทไหนล่ะ เหมาะสมที่จะใช้งานระบบ ERP นะคะ ธุรกิจที่เหมาะสมจะใช้งานระบบ ERP ค่ะ อาจจะเป็นธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ มีความซับซ้อนในโครงสร้างขององค์กรนะคะ เช่นบริษัทที่มีหลายสาขา หรือธุรกิจที่มีฝ่ายการเงิน การผลิต การขาย การจัดซื้อจัดหาที่ใหญ่ ๆ ค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นธุรกิจที่มีกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็ต้องควบคุมการผลิตอยู่ตลอด เช่น การจัดการคลังสินค้า การวางแผนการผลิต แล้วก็การเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างแต่ละส่วนของกระบวนการผลิตค่ะ อีกธุรกิจนะคะก็จะเป็นธุรกิจที่มีการขายหรือจัดจำหน่ายสินค้าที่หลากหลายนะคะ อาจจะมีฝ่ายบริการลูกค้าที่ต้องคอยติดตามและควบคุมการส่งสินค้าตลอด ERP เนี่ยก็จะช่วยให้ข้อมูลสต็อก การขนส่งและการขายเชื่อมโยงกันแบบอัตโนมัติค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นธุรกิจที่มีจำนวนพนักงานมากค่ะ และต้องคอยจัดสรรทรัพยากรบุคคล เช่น เงินเดือน การลางาน การฝึกอบรม การประเมินนะคะ ระบบ ERP ก็จะเข้ามาช่วยลดงานเอกสาร และทำให้ HR ทำงานได้อย่างมีระบบค่ะ ถัดมาเราลองมาดูกันค่ะว่าธุรกิจที่จะใช้ระบบ ERP เนี่ยต้องมีความพร้อมทางด้านไหนบ้างนะคะ อันดับแรกค่ะก็จะเป็นเรื่องของงบประมาณค่ะ ต้องมีงบประมาณที่เพียงพอ และมีแผนการเงินที่ชัดเจนนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการลงทุนในระบบ ERP ค่ะ รวมถึงงบสำหรับการอบรมบุคลากรด้วยค่ะ ถัดมาจะเป็นเรื่องความพร้อมทางการบริหารนะคะ รวมถึงการสนับสนุนจากผู้บริหารระดับสูง เพราะว่าการใช้ระบบ ERP เนี่ยก็จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งองค์กรค่ะ ถัดมาเป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะและความเข้าใจนะคะ ในการใช้ระบบ ERP ทางบริษัทเนี่ยก็จำเป็นต้องมีการฝึกอบรมแก่บุคลากรนะคะ เพื่อให้เข้าใจวิธีการใช้งานจริงของระบบค่ะ อีกด้านนะคะก็จะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจความต้องการขององค์กรค่ะ เพื่อปรับแต่งตัวระบบ ERP เนี่ยให้เหมาะสมกับบริบทของธุรกิจมากที่สุดค่ะ ถัดมาจะเป็นเรื่องการเตรียมข้อมูลนะคะ ต้องเตรียมข้อมูลอย่างถูกต้องแล้วก็ครบถ้วน เพื่อที่จะนำเข้าสู่ระบบ ERP ให้พร้อมใช้งานได้ทันทีค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นในด้านของทีมงานนะคะ ที่ต้องมีเวลาในการจัดการข้อมูลและทดสอบ เนื่องจากในช่วงแรกๆอะค่ะ อาจจะมีการตั้งค่าแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลเป็นจำนวนมากนะคะ เมื่อเตรียมความพร้อมในการใช้ระบบ ERP เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูสรุปข้อดีของระบบ ERP กันค่ะ ว่าถ้านำมาใช้แล้วจะอำนวยความสะดวกด้านไหนได้บ้าง อันดับแรกนะคะจะเป็นเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูล และการดูรายงานแบบเรียลไทม์ค่ะ ก็สามารถทำได้แล้วก็มีความแม่นยำสูงนะคะ ในด้านการจัดเก็บสินค้าค่ะ ก็จะเข้ามาช่วยให้การจัดเก็บสินค้าเนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตรวจสอบได้ง่ายนะคะ ด้านการจัดส่งสินค้าก็ทำได้รวดเร็วค่ะ สามารถค้นหาได้ง่าย แล้วก็ลดปัญหาสินค้าค้างสต็อกด้วยค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นเรื่องของการประหยัดเวลาและทรัพยากรนะคะ ระบบเนี้ยก็จะเข้ามาช่วยลดความซ้ำซ้อนในการป้อนข้อมูล และลดเวลาการทำรายงาน การจัดการการคลัง และการทำบัญชีด้วยค่ะ ถัดมาเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะคะ ตัว ERP เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยปรับปรุงระบบในการทำงานนะคะ ให้ทุกฝ่ายเนี่ยทำงานอย่างเชื่อมโยงกันค่ะ ถัดมาจะเป็นเรื่องการติดตามและการบริการลูกค้าตัว ERP เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดเก็บข้อมูลลูกค้านะคะ ประวัติการซื้อและความต้องการของลูกค้าทุกท่านทำให้บริการลูกค้าเนี่ยเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งทาง mdsoft ของเรานะคะ ก็ให้บริการระบบ ERP เช่นกันค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น 3 แบบนะคะ แบบแรกเนี่ยจะเป็นตัวซอฟต์แวร์แพ็กเกจค่ะ เป็นตัวที่สมบูรณ์ถูกสร้างมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์พื้นฐานในบางแผนกค่ะ สามารถใช้งานได้ทันทีค่ะ อันดับที่ 2 นะคะจะเป็นตัว ERP แพ็กเกจมาตรฐานค่ะ ตัวนี้ก็จะมีโมดูลพื้นฐานครบนะคะ เช่น การซื้อขาย การคลัง บัญชี HR หรือว่าการผลิตนะคะ อันที่ 3 ค่ะก็จะเป็น ERP แบบ Customize นะคะ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่พัฒนาเสริมเพิ่มเติมจากตัวมาตรฐานค่ะ ซึ่งเราก็สามารถทำตามความต้องการของลูกค้าได้ จะเน้นความ flexibility สามารถปรับเข้าได้กับทุกธุรกิจเลยค่ะ ถัดมาเรามาดูกันเรื่องประสบการณ์ค่ะ ที่ทาง mdsoft เนี่ยได้ทำระบบ ERP มานะคะ อันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นในด้านของธุรกิจการผลิตสำหรับเด็กค่ะ ที่มีการครอบคลุมตั้งแต่การทำงานขายทั้งในและต่างประเทศนะคะ การกำหนด Week Plan สำหรับการแพ็คสินค้า การทำการโหลดสินค้าขึ้นตู้ด้วยการยิงบาร์โค้ดนะคะ พร้อมตรวจนับจำนวนไปในตัวได้เลย รวมถึงกระบวนการชิปปิ้งเพื่อทำการจัดส่งออกนอกประเทศค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นธุรกิจปล่อยเช่าตู้แช่ประเภทต่างๆนะคะ ก็จะมีการเชื่อมกับระบบ ERP ค่ะในการจัดการหน้าเว็บไซต์ การกำหนด SN ให้แต่ละสินค้า การกำหนด warranty สินค้านะคะ แล้วก็การตรวจสอบการรับประกัน รวมไปถึงการจัดทำระบบการเคลมสินค้าที่มีกระบวนการครอบคลุมด้วยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นธุรกิจสำหรับบริการจัดงานพิธีงานบุญต่างๆค่ะ ซึ่งการจัดการงานผลิตสินค้านะคะ ก็จะเข้ามาช่วยในด้านของการผูกสูตรบอมสินค้าที่เป็นกับข้าว แล้วก็มีส่วนประกอบสำหรับวัตถุดิบต่างๆนะคะ ก็จะมีการคิดคำนวณต้นทุน ส่วนประกอบที่แตกต่าง และทำการตัดสต็อกสินค้าพร้อมทั้งมีการสั่งผลิต ตัวระบบเนี่ยก็ยังสามารถจัดทำรายการสั่งซื้อส่วนประกอบให้ได้อีกด้วยค่ะ เมื่อเรานำระบบ ERP มาใช้แล้วนะคะ อาจจะเกิดความกังวลใจต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างความกังวลใจเมื่อนำระบบ ERP มาใช้งานค่ะ อันดับแรกนะคะ เรื่องการสั่งซื้อสินค้า ถ้าเราจะสั่งซื้อสินค้าที่ใกล้หมดทำยังไง สินค้าไม่พอจะมีวิธีการจัดการยังไงบ้าง ในระบบ ERP นะคะ ต้องบอกก่อนว่าสามารถกำหนดจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของสินค้าได้ค่ะ เมื่อสินค้าหรือวัตถุดิบเนี่ยถึงจุดที่กำหนดไว้นะคะ ระบบก็จะทำการออกใบเสนอราคานะคะ หรือว่า RFQ ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้เห็นแล้วก็ตรวจสอบเพื่อเสนอราคาทำการสั่งซื้อเข้าคลังค่ะ ถัดมาเรื่องการผลิตสินค้านะคะ ระบบจะตัดสต็อกส่วนประกอบให้หรือไม่ แล้วต้นทุนจะคิดยังไง ในระบบนี้ค่ะ ระบบจะทำการตัดสต็อกส่วนประกอบนะคะ เมื่อมีการสั่งผลิต เพราะว่าเรามีการผูกสูตร BOM สินค้าให้อยู่แล้วค่ะ โดยต้นทุนนั้นเนี่ยก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะกำหนดให้ระบบเนี่ยคิดจากการซื้อเข้าจากราคาต่อรอบนั้นจริงๆ หรือจะกำหนดให้เป็นต้นทุนตายตัวก็สามารถทำได้ค่ะอันสุดท้ายนะคะ อาจจะกังวลใจว่าเอ๊ะระบบเนี่ยจะใช้งานยากไหม มีความซับซ้อนไหม แล้วจะมีการให้การสนับสนุนเพียงพอไหมนะคะ ตัวนี้ตอบได้เลยว่าสามารถใช้งานได้ไม่ยากค่ะ แล้วก็ไม่ซับซ้อนนะคะ เมื่อมีความเข้าใจก่อนการใช้งานจริงเนี่ย ทางทีมงานก็จะมีการ train แล้วก็นัดอบรมนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะมีทีม support ในการคอยช่วยเหลือเมื่อมีปัญหาการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการทำไกด์คู่มือ หรือว่าเป็นวิดีโอคู่มือแนะนำการใช้งานให้นะคะ อาจจะเป็นการแนะนำฟีเจอร์ต่างๆ ที่ยังไม่เข้าใจ รวมทั้งสามารถนัดรีโมทเพื่อแนะนำการใช้งานเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นการเล่าเรื่องของระบบ ERP ค่ะ ถ้าเกิดสนใจระบบ ERP สามารถติดต่อสอบถามได้กับทางบริษัทของเรา mdsoft นะคะสำหรับครั้งนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ